ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเคล็ดลับดีๆนะครับสำหรับสายล้อโตล้อล้นนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับงานติดตั้ง คิ้วล้อ 9 นิ้วนะครับสำหรับสายออฟโรดนะครับโดยเฉพาะที่ใส่กันชนหน้านะครับกันชนหน้าเหล็กนะครับ ส่วนมากแล้วก็จะเจอปัญหา ติดตั้งคิ้วล้อไปแล้วนะครับคิ้วล้อก็จะล้นออกมาจากตัว body รถนะครับ ลักษณะนี้นะครับ มาแขนกล้องเข้ามาใกล้ นะครับ ลักษณะนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับมันก็จะล้นออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นปัญหาสำหรับ หลายท่านนะครับ วันนี้ทางร้านก็ มีโอกาสมารีวิวนะครับเคล็ดลับดีๆนะครับ ตัวนี้ทางร้านได้ตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งเพื่อที่จะให้ มันเท่ากับตัวกันชนหน้านะครับ ประมาณนี้ สังเกตนะครับนี่นะครับก็จะพอดีกับกันชนหน้านะครับ โดยส่วนมากก็จะติดข้างใต้นะฮะข้างใต้ตัวนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ ของเก่าก็จะยื่นออกมา เลย body รถนะครับมันจะทำให้มันเราดันเข้าไปไม่ได้นะครับ แนะนำนะครับแนะนำเลย ตัดช่วงนี้นะครับตัดแต่งนิดเดียวเองนะครับผม แล้วก็เจาะยึดเข้าไปทุกอย่างก็จะพอดีเข้ารูปกับ ตัวกันชนเหล็กนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผม